คำเดียวเปลี่ยนวัน
One quote, one spark.
ยินดีต้อนรับสู่คำเดียวเปลี่ยนวัน เสียงจาก KamoneVoice ที่อาจเปลี่ยนทั้งวันของคุณด้วยคำเดียว
We cannot solve our problems with the same thinking we used when we created them. Albert Einstein.
เราไม่สามารถแก้ปัญหา ด้วยความคิดแบบเดิมที่สร้างมันขึ้นมา บางครั้งปัญหาไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่มันต้องการมุมมองใหม่ ถ้าเรายังคิดแบบเดิม เราก็จะวนอยู่กับคำถามเดิม การแก้ปัญหาคือการยกระดับความคิด ไม่ใช่แค่หาทางออก แต่คือการมองมันด้วยมุมมองใหม่ วันนี้ลองเปลี่ยนมุมมองดู เพราะบางทีคำตอบไม่ได้อยู่ที่ปัญหา แต่อยู่ที่ความคิดที่คุณใช้มองมันต่างหาก